สวัสดีค่ะสำหรับหลักสูตร Basic for Canva นะคะ วันนี้ครูตั๊กก็จะมาแนะนำวิธีการสมัครใช้งาน Canva for Education หรือ Canva เพื่อการศึกษานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็ต้องทราบก่อนว่า Canva คืออะไร Canva เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่อยู่ในรูปแบบของเว็บไซต์ ที่จะช่วยให้ผู้ใช้งานนะคะ ใช้งานในเรื่องของการดีไซน์งานต่างๆ ไม่ใช่แค่สไลด์ Presentation อย่างเดียว แต่จะช่วยเหลือทุกงาน Artwork เท่าที่จะเป็นไปได้ ผู้ใช้งานไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ด้านศิลปะนะคะ ก็สามารถใช้ Canva ได้ บวกกับเทรนด์โลกในตอนนี้ที่มีการใช้ภาษาอังกฤษบน Presentation กำลังเป็นที่นิยม Canva นะคะจึงมีเทมเพลตทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษ และยิ่งตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
สำหรับการสมัครใช้งาน Canva เพื่อการศึกษานะคะ ให้ทุกท่านเข้าไปในเว็บไซต์ กูเกิล ดอท คอม เพื่อค้นหาคำว่า Canva หรือ Canva เพื่อการศึกษาค่ะ เราก็จะพบลิงก์การสร้างและทำงานร่วมกัน Canva เพื่อการศึกษา ให้คุณครูคลิกลิงก์เข้าไปได้เลย จากนั้น Canva เพื่อการศึกษาก็จะมีลิงก์เพื่อให้เราคลิกสมัครใช้งานได้เลยสำหรับครูค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วให้คุณครูไปคลิกที่ Get Verify Now เพื่อยืนยันตัวตนของคุณครูนะคะ เพื่อกรอกประวัติส่วนตัวค่ะ สำหรับส่วนที่เราจำเป็นต้องกรอกก็คือชื่อโรงเรียนของเราค่ะ เว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ ไม่ต้องกรอกก็ได้ หลังจากนั้นเราก็ไปกรอกนามสกุลของเรานะคะลงไป หลังจากนั้นคลิกที่ Continue ค่ะ ในส่วนของเอกสารเพิ่มเติมนะคะ ทาง Canva ก็จะให้เราอัปโหลดข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาเข้าไปนะคะ อย่างเช่นนะคะ คุณครูสามารถอัปโหลดใบประกอบวิชาชีพลงไป หรืออาจจะเป็นคำสั่งเกี่ยวกับการปฏิบัติงานในโรงเรียนนะคะ สามารถอัปโหลดลงไปเพื่อยืนยันตัวตนในการเป็นครูของเราได้หมดเลยค่ะ ในที่นี้ครูตั๊กก็จะอัปโหลดเกี่ยวกับคำสั่งในการมอบหมายงานนะคะ การปฏิบัติหน้าที่งานในโรงเรียนลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คลิกที่ Submit นะคะ เพื่อส่งข้อมูลให้ทาง Canva ประมวลผลให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นทาง Canva ก็จะให้เราตอบคำถาม เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ว่าคุณครูได้สอนชั้นอะไรบ้าง คุณครูสามารถเลือกได้หลายชั้นเท่ากับจำนวนที่คุณครูสอนเลยนะคะ ต่อไปก็คือคุณครูสอนในวิชาอะไรค่ะ คลิกที่ Submit เพื่อส่งคำตอบนะคะ และคลิกที่ Continue เพื่อดำเนินงานต่อค่ะ เมื่อเราทำการสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องรอทาง Canva ตอบกับ Gmail ของเราเพื่อที่จะได้ใช้งานเพื่อการศึกษาได้นะคะ การตอบกลับ Gmail ของ Canva จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ซึ่งเมื่อทาง Canva ตอบกลับทาง Gmail แล้ว คุณครูก็ต้องไปยืนยันตัวตนผ่านทาง Gmail เพื่อที่จะใช้งาน Canva เพื่อการศึกษาได้ค่ะ สำหรับ อี พี ที่หนึ่ง ครูตั๊กก็ได้แนะนำวิธีการสมัครงาน Canva เพื่อการศึกษาหรือ Canva for Education และติดตามใน อี พี ที่สอง ต่อไปนะคะ